โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ เยี่ยมเลย
นี่ รถไถปลูกมันทำไม
ปั่นดิน
อยู่ไหน ก็ตอนนี้รถไถมันอยู่ ตรงไหน
เราต้องลบแล้วนะ
โอ้โอ้โอ้
โอ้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  โอ้
เร็วแล้วกันเร็วนะ
ไปขึ้นไปบนถนนกันแล้ว
เดี๋ยวเราจะมาปลูกคุณนายตื่นสายกันตรงนี้นะคะ เอารถมาปั่นดินให้ป่นๆเลยค่ะ รถอีแต๊กมาส่งขี้วัว ซื้อขี้วัวไว้ 15 กระสอบ เพื่อที่จะเอามาหว่านที่แปลง เพื่อที่จะปลูกคุณนายตื่นสายตรงนี้นะคะ รถไถก็มาปั่นดินให้ปนแล้ว แต่เราต้องมายกร่องเองนะคะ เพราะว่ารถไถเขายกร่องเล็กๆไม่ได้ รถเขาใหญ่ ส่วนขี้วัวเราซื้อมากระสอบละ 20 บาท เขามาส่งให้ถึงบ้านเลยค่ะ ซื้อมา 15 กระสอบ
ครบ อ่ะ 300เนาะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไง เดี๋ยวจะไป สั่งอีกเด้อ เอาอีกอะ
ตากจนนู่นแหละจนถึงฝนตก
มันแรงแล้วเนาะตอนเนี้ยเนาะ พอจะมีแล้วเนาะ
แล้วตัวเองไม่ได้ตากแม่บ้านมาตาก
ไง แล้วแกไปทำอะไรไหนแล้ว
ไปแล้วคนที่คนบอดอะไร
เออ ไหนจะเอาหัวออกไปกินยาอีกแล้วเนาะ
เดี๋ยวก็ไปหายา
เอออ๋อไปหายา
ตลอดทั้งแรกทั้งน้ำ
อ๋อไม่ได้ไล่เลี้ยงไง
มันไม่มีที่จะปล่อยไง
อ๋อ ไม่มีที่มีแต่ที่เขาเนาะ
ที่ตัวเองไม่มีมันลำบาก
โอ้ใช่ใช่ใช่
ไปถึงกำแพงแค่นี้ไปเอา
โอ้เหนื่อยเด้อตัดหญ้า
จะไม่มาแล้วนะ
แล้วงัวหลายตัว
ตัดหญ้าอยู่ที่บ้าน ไอ้ปีแล้วพวกที่พับพวกมันกลับมาเอาโอ้โหไม่ทันเลยอะ เอาทีเป็น รถสองรถเนี่ย
ขายดีเอง
เขาบอกว่าขี้วัวเขาขายดีออกไม่ทัน แห้งไม่ทันเลย ดีหน่อยที่เข้าหน้าหนาวแล้วฝนไม่ตกแล้วเขาก็เลยมีขี้วัวขาย นะคะ ตรงนี้เป็นแพรเซี่ยงไฮ้ที่เราหว่านเข้าไว้ได้ประมาณ1เดือนแล้ว ยังไม่ออกดอกค่ะ เริ่มมีดอกนิดๆหน่อยๆ รถที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ แถวบ้านคุณนายไอเดียเขาเรียกรถอีแต๊กนะคะ เป็นรถที่เขาใช้ลากจูงในทุ่งนา เขาจะสะดวกนะคะ ขนข้าวขนของออกมาจากในนา ข้าวเปลือก หรือว่าไปไร่ไปนาแบบเนี้ย เขาก็จะเอารถไถแบบเนี้ยลงไปในนาข้าว ไปดึงน้ำใส่นาข้าวอะไรเงี้ย เขาก็จะปลดเอาหัวรถเนี่ยออกนะคะ แล้วก็ ขับลงไปในน้ำได้ ลงไปในนาในเลนได้ เพื่อที่จะไป ไถไปตีเทือกไปคลาดในเลน ในนาเนี่ยค่ะ ที่มีน้ำหรือว่า ไปวิทน้ำในบ่อลึกๆอะไรเงี้ยจะสะดวกมากเลยค่ะ เขาเรียกรถอีแต๊กนะคะ
ไปแล้ว